ใครบอกว่ารถโม้ปูนดูแลยากมาดูที่นี่ครับผม รถโม้ปูนเนี่ยเป็นรถที่ ดูแลยากจริงๆนะครับ 6NX เท่ากับ 6HK เลยครับ เสียงดีมากเลยพี่
มันก็ดีอย่างหนึ่งเวลาแบบเราถอยอย่างเงี้ยมันก็ คนอยู่ก็จะเขาจะได้รู้ใช่ครับ
ได้รู้ ใช่ สวัสดีครับอยู่กับช่อง @BT นะครับ วันนี้มีโอกาสมาเที่ยวที่ แผ่นปูนนะครับของเสี่ยตู่สวนอุดมทรัพย์นะครับโอ้โหต้องบอกว่าที่นี่นี่ คือเอาง่ายๆนะครั้งแรกที่ผมเข้ามานะครับคือ ทุกอย่างเนี่ยมันดูเรียบร้อยมากที่นี่นะครับเป็นแผ่นปูนจริงครับแต่ว่าโอ้โหคือแบบทุกอย่างคือแบบจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยไปหมดเลย สัดส่วนต่างๆอะไรต่างๆเงี้ยคือตั้งแต่เข้าประตูเข้ามาครับคือรู้เลยว่าแบบที่เนี่ย คือเป็นระเบียบเรียบร้อยดีจริงๆครับ คือแบบมันดูเรียบร้อยมันดูแบบไม่เกะกะเอาง่ายๆนะครับคือเอาง่ายๆคือเข้ามาเนี่ยคือดูดีมากข้างในนะครับ แล้วก็รถแต่ละคันนะครับโหต้องบอกว่าเป็นรถโม้ปูนที่หล่อมากครับ รถโม้ปูนเนี่ยเป็นรถที่ ดูแลยากจริงๆนะครับ โอ้โหนี่ครับ อีซูซุนากิก้าครับ FXZ 320ทุกคนนะครับ320โอ้นี่กำลังล้างเลยครับ ต้องบอกว่าตัวนี้นี่เป็นรุ่นที่ ไม่มีในรุ่นที่แบบสามารถต่อตัวถัง กระบงกระบะนี้ได้นะครับ คือมันจะเป็นรุ่นที่เป็นรถโม้ปูนโดยเฉพาะเลยครับผม นี่มากับ ชุดโม่ลิแบร์นะครับ นี่หัวกระซีก็จะเป็น Isuzu FXZ 320 ตัวนี้ก็จะมากับ พลัง 6NX1 นะครับ 6NX CC ก็เท่ากับ 6HK เลยครับ 6 เกียร์เดินหน้าครับผมนะครับแล้วก็จะมี PTO Flywheel สำหรับปั่นโม่ปั๊มปูนเนี่ยครับ โม่ไอปั๊มไฮดรอลิกโม่ปูนนะครับ นี่ครับผมรถโม่ปูนครับล้างเลี่ยมเชี่ยมมาก นะครับใครบอกว่ารถโม่ปูนดูแลยากมาดูที่นี่ครับผม แต่งสวยครับแล้วก็คือสภาพแบบแต่ละคันแต่ละคันคือสภาพสมบูรณ์แล้วก็แบบดูดีมากครับ คือรู้เลยว่า เถ้าแก่เนี่ย ดูแลใส่ใจจริงๆครับผมนะครับ ดูรู้เลยนะครับ ตั้งแต่สถานที่ข้างในยันรถนะครับคือมันดูแบบว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยไปหมด ดูแบบไม่ละเกะละกะเลย โอ้โหแน่นอนมากที่นี่ ที่นี่เขาก็รู้สึกว่าจะมี น่าจะ10 คันหรือเปล่า10 คันหรือ9 คันเนี่ยครับผมก็ลืมแล้ว นะครับแล้วก็ คือจะเป็น320หมดเลยแล้วก็รถเล็กก็จะมีFR 190นะครับที่เป็นรถโม้ปูนกงรุ่นเนี่ยอยู่ประมาณ2 คัน เดี๋ยวพามาดูคันนี้กันแบบเต็มๆเลยนะครับ เนี่ย FXZ หัวเขาก็สูงประมาณเนี่ยครับ ซึ่งตัวนี้มันก็จะใช้เครื่องเดียวกับ FXZ 345 แรงม้านะครับ ก็คือเป็น 6NX เหมือนกัน เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับ ในญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีรุ่นที่ว่าเป็นเครื่อง 36 เนาะ ที่ว่าเป็น twin turbo นะครับ ก็คือเขาทำมาเพื่อแบบว่ารองรับ ยูโร 5 นะครับ แล้วก็ขนาดเครื่องที่ น้อยลงนะครับ เพื่อเรื่องการเปลี่ยนน้ำมันการ save น้ำมันประมาณนั้นนะครับ สเปคเครื่องเกียร์เฟืองท้ายกันแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับ 6NX1 นะครับ ขนาด 7,790 ซีซีหรือก็ตีไปปัดๆก็ 7.8 ลิตรนะครับ เครื่องเขานะครับ เนี่ยม้าที่ 320 ม้าที่ 2,000 รอบนะครับ ส่วน torque ก็ 1,255 นิวตันเมตรนะครับ เกียร์อันนี้ก็จะเป็น 9 เกียร์เดินหน้านะครับ 9 เกียร์เดินหน้า เกียร์ 1 พิเศษนะครับ เกียร์พิเศษก็ 10.3 นะครับ ตีไปก็ประมาณ 10 รอบกว่าๆนะครับ แล้วก็เกียร์ 8 เนี่ยก็มีไดนะครับ ก็อัตราทด 0.715 นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็เฟืองท้ายอันนี้ก็เฟืองท้าย 745 นะครับ เฟืองท้าย 745 เลย โอ้โห ต้องบอกว่าสุดจัดเลยครับ เกียร์ก็ค่อนข้างจะเร็วนะครับ แล้วก็เฟืองท้ายนี่ก็ช้านะครับ ประมาณนี้ ขับเคลื่อน2เพลานะครับ2เพลา FXZ เนาะ แท่นเพลาโบกี้ครับ อันนี้ก็น่าจะเหมือนพวก300นะครับ เนี่ยครับ มันจะเป็นเพลาโบกี้ยาง เนี่ยเป็นยางที่เขาเรียกว่าที่เขาเรียกกันนะครับ เพลาโบกี้ยาง อารมณ์เหมือนพวก300 24ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าจะเหมือนกับ345ด้วยนะครับ นี่ เบรกแห้งนะครับ อันนี้มากับยางพันครับผม ยางพันรถปูนต้องประมาณนี้ครับลุยๆหน่อยรถปูน เข้าหน้างานแบบลุยๆโหดๆหน่อย นี่เบรกแห้งถังลม2ถังเหมือนถัง300 24เลยเนี่ย 6NX ก็ฝาก็จะโหนกๆหน่อยครับประมาณนี้ครับผม มี EGR มาพร้อมเลยเทอร์โบเดี่ยวโบกาเลต อันนี้ก็ตัวโม่นะครับ ริแบร์ ส่วนอุดมทรัพย์คอนกรีตจันทบุรีครับผม เข้ามาทางแยกแสลง อันนี้ก็หัวเก่งครับทำสีม่วงแปลงหน้ากิก้านะครับ ไปทำมาจาก อู่ช่างพนมบ้านโป่ง กันชนหน้านะครับ ชุบโครเมียมพร้อมกับยื่นดำสแตนเลส สีหน้าโครเมียม หัวเก่งสีม่วง แก้มโครเมียมนี่ อันนี้ก็ประตูเดิมครับ แล้วก็แปะไอตัว เพจปิดชนน้องหลอกเนี่ย เอาทรงหน่อยให้เราหล่อหน่อย แล้วก็นี่ครับชายซุ้มล้อเป็น เลสนะครับ เป็นเลสอันนี้ก็พัดโครเมียม อันนี้ก็ครอบแคปเข้ามา โอ้โหทุกคนอย่างแวบเลย ล้อชุบครับผม ยางผ้าใบนะครับ 11.00 R20 เป็นยาง1,100ครับ แต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่ยางผ้าใบนะครับ ต้องเรียกว่ายางเรเดียนแบบมียางในนะครับ ถ้ายางผ้าใบอะแบบนี้เลยครับผม นี่แหละคือผ้าใบ เนี่ย อันนี้คือเรเดียนแบบมียางในนะครับเนี่ยถ้าเกิดว่าขึ้นพวกตัว R ประมาณนั้นอะ คือเรเดียนนะครับ อันนี้ก็คือยางผ้าใบเนี่ยเห็นไหม 11.0-20 11.00 R20 นี่แหละครับความแตกต่าง นี่ประมาณนี้คัสซีครับคัสซีก็โอ้โหนี่ครับดำๆเหมือนกันนะ ล้างยันคัสซีเหมือนกันครับ เอาเรื่องเหมือนกันเนี่ย แล้วก็อันนี้นะครับในส่วนของบั้นท้ายโอ้โหก็ยังแบบ คือเขาก็ดูแลดีที่สุดนะครับ กับงานรถปูนเพราะงานรถปูนเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะแบบ เลอะๆมอมๆหน่อยประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็จัดว่าโอ้โหคือดูดีมากเลยนะ ได้ขนาดเนี้ยก็สุดยอดแล้วครับ ปกติรถปูนนี่ก็ไม่ค่อยจะมีใครดูแลดีขนาดนี้เนาะ นี่ครับ อันนี้ก็ในส่วนของตัวแพนทุกคนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถังไซโลสำหรับเก็บปูนผงนะครับ แล้วก็เวลาจะโหลดใส่รถก็นำมา mix รวมกันตรงนี้ครับ น้ำปูนผงหินทรายนะครับ จะถูกมาผสมรวมกัน แล้วก็ปล่อยลงโม่ทีเดียวเลยผสมเสร็จเลยนะครับ มีถังไซโลอยู่3ถังเลยครับ เก็บปูนผงทั้งหมดเลย คันนี้นี่ก็เรียบเหมือนกัน โอ้โห นี่กัดบังมอไซค์ครับ กัดบังถังลมเป็นเลดด้วยนี่ท่อตัว S ท่อเลด โอ้คันนี้นี่เขาแววดีจริงๆเว้ย แววดีจังคันนี้ อุดมทรัพย์คอนกรีตการโยธานะครับ แล้วหล่อเหมือนกันนะครับ รู้สึกว่าตอนที่เขาไปแต่งมาเนี่ยที่ผมเคยไปถ่ายอู่ช่างพนมมา2คันนะครับ ตอนนั้นนี่คือโม่เนี่ยเขายังไม่ได้ใส่แต่ว่าเขาส่งตัวหัวคัสซีเนี่ยไปแต่งที่อู่ช่างพนมก่อนนะครับ แล้วก็แต่งเสร็จปุ๊บเอามาวางโม่ทีหลังประมาณนั้นนะครับ นี่อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปกับพี่พงษ์นะครับพี่พงษ์ขับสแกนเนีย แล้วก็เดี๋ยวรอพี่เบียร์นะครับ เข้ามาอีกคันหนึ่งพี่เบียร์นี่ก็จะเป็น FXZ 360 ก็คือจะเป็นรถที่ใช้วิ่งพวกหินทรายเข้าแผ่นนะครับ ทรงแบบกระบะแบบ ทรงยุโรปเลย นี่อันนี้ก็จะเป็นรถตักนะครับรถตักที่ ใช้ตักหินตักทรายนะครับเข้าตรงนี้นี่ รถตักก็จะตักเข้าตรงนี้แหละครับเดี๋ยวเขา ก็จะดูดขึ้นไปข้างบนนะครับแล้วก็ไป mix กันข้างในนะครับแล้วก็ปล่อยลงรถโม่นี่พี่เบียร์มาถึงแล้วครับ นี่รถตักเซม SEM เซม 636D ยกได้ประมาณ3ตันนะครับไซส์นี้ อันนี้เป็นรถตักที่ใช้ตักหินตักทรายเข้าตัวโม่นะครับ นี่ โอ้ ฝุ่นท่วมเลย โอ้โหฝุ่นท่วมเลย เข้าใจละว่าทำไมแผ่นปูนถึงต้องแบบมีกำแพงปิดล้อมรอบอ๋อคือ ลดฝุ่นไปด้วยไปตัวครับคือลดฝุ่นไปแบบรบกวนรอบข้างประมาณนั้นนะครับ อย่างนี้ก็ตรงนี้เขามีหลังคาปิดมิดชิดเลย นี่รถตักนะครับ เฮ้พี่เบียร์พี่เบียร์ วิ่งไกลไหมพี่
ไปวาง
นี่ครับ นี่ครับโชเฟอร์นะครับ
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ วิ่งไกลไหมพี่เนี่ย
ครับผม
ขาหนึ่งกี่นาทีนะ ชั่วโมงได้ไหม
ประมาณชั่วโมงเศษๆครับมาเรื่อยๆ
อ๋อชั่วโมงไม่หรอ อ๋อ
ครับผม
ปอทช่างพดอันนี้หม้อพักหลอกหรือพักจริงพี่นะ
อะไรครับ
อันนี้หม้อพักหลอกหรือว่าหม้อพักจริงอ๋อพักหลอกอ๋อก็
หล่อครับ ครับผมแต่ไม่ค่อยลั่นอ่ะ
เอาไปให้ลั่นอ๋อ
36ต้องหม้อก๋วยเตี๋ยว แน่นอน
ลั่นจริง
ครับ
ช่างพด อ๋อช่างพดนี่คือไอตัวท่อตรงนี้มันจะเป็นเหล็กหมดเลยครับแต่ว่าถ้าฮะเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นเหล็กประมาณนั้น นี่ครับผม พดถ้อยเสียสระบุรี ตัวแม่เทนะครับ ล้อหน้ามีเนียมลายจีบด้วยโอ้โหครอบดุม aero cover ด้วยครับ aero cover ด้วยครอบดุมหน้า36ตัว8น็อตนะครับ เสียงถอยญี่ปุ่นแท้บ้างเนี่ย เสียงแบบใสเลยครับเสียงใสไม่มีแตกเลยแล้วก็หน้าต่อฮอนด้วยดูทรงแล้วเดี๋ยวถามพี่เบียร์กันนะครับ เอาจริงๆอ่ะเสียงถอยญี่ปุ่นอ่ะ ของเดนโซ่นะครับ มันจะตัวเล็กนะครับแล้วก็เสียงเบา ต้องต่อฮอนเสียงมันถึงจะดัง เสียงถึงจะดังชัดประมาณเนี้ย อ๋ออันนี้ก็เป็นทรายโอ้ทรายจะหมดแล้วทรายอ่ะ แต่ว่าหินก็นี่ครับหินมาลงก่อน เนี่ยเสียงชัดเลย เสียงใส่กิ๊กเลย เนี่ยน่าจะเป็น ตัวแท้นะครับ แล้วก็ต่อฮอน เสียงถอยครับเสียงถอย ติดกล้องบ่ มาเลยมาเลย มาเลยมาเลยมาเลย อันนี้ออดถอยนี่แท้ไหมพี่
แท้ครับแล้วก็ต่อฮอนเพิ่มใส่ฮอน2ตัว
แล้วก็ สองตัว
ใช่
เสียงใส่แจ้วเลยนะตัวแท้
ใช่ครับ
เสียงเพราะดีมากเลยอ่ะ
ใช้ญี่ปุ่นหมดเลย
เสียงดีมากเลยพี่
ครับ มันก็ดีอย่างหนึ่งเวลาแบบเราถอยอย่างเงี้ยมันก็ คนอยู่ก็จะเขาจะได้รู้ใช่ครับ
ได้รู้ ใช่ ว่าคันมันใหญ่ด้วย
มันอาจจะแพงในสายตาคนอื่นนะแต่มัน
มันดีนะพี่
ช่วยเรื่องความปลอดภัยครับ
ใช่แล้วก็ผมว่าเสียงมันใสเพราะกว่าเลยนะ
ใช่ครับ
เสียงใส่กิ๊กเลยตัวแท้ เดี๋ยวก็ไปเอาต่อนะพี่นะ
ครับผม
โอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมก็ จะไปเที่ยว ที่โรงโม่หินนะครับ ไปดูสักหน่อยครับนั่งรถเที่ยวหน่อยวันนี้ รถหล่อเมืองจันทร์นะครับ นี่ครับเดี๋ยวถามพี่พงษ์หน่อยตัวนี้มันแข็งพี่ตัวนี้ แข็งนะเพราะว่ามันใช่หัวสปริงA36นี่หัวสปริง
ใช่ครับ
โอ้แข็งกว่ากันเยอะเลยเนาะ เยอะไหม
แต่มันก็มีเบาะลมนะ
อ๋อเบาะลมอ๋อได้เบาะลม น้ำมันก็ถือว่าไม่กินมาก
ไม่กินมาก
กำลังเลยพี่ดีไหม
กำลังก็ดี
ดีด้วย สามยี่นะครับสามยี่มิกเซอร์ตัวนี้ก็รู้สึกว่ามีคนเอามายืดคัสซีแล้วก็ ทำต่อกระบะอยู่ โอเคครับเดี๋ยวพาไปนั่งสแกนเนียกันนะครับ กลับไปคลิปหนึ่งเลย